สวัสดีท่านผู้ปกครองนะครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ วันนี้พบกับ kruvit อีกแล้วนะครับ เฮ้ยเด็กๆอะไรครับเนี่ย ฝนตกนั่นเองนะครับเด็กๆครับ เด็กๆอยากรู้กันไหมครับว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไร เดี๋ยววันนี้เนี่ย kruvit จะพาเด็กๆไปหาคำตอบกันครับเด็กๆเฮ้ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว ครับเด็กๆครับก่อนที่เราจะมารู้ว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เรามารู้กันก่อนนะครับว่านี่คือฝน ฝน นี่คือฝนนะครับ ต่อมานะครับ ปริง น้ำพูดตาม kruvit นะครับเด็กๆน้ำนี่คือน้ำ น้ำนะครับ ต่อไปปริง พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ถูกต้องครับ ต่อไป ไอน้ำนี่ไอน้ำนะครับเด็กพูดตาม kruvit นะครับไอน้ำ ไอน้ำต่อไป ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆอยู่ที่ไหนครับเด็กๆครับอยู่บนท้องฟ้าใช่ไหมครับเด็กๆครับ เรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ฝน พูดตาม kruvit นะครับเด็กๆฝน ฝนแล้วก็เป็นน้ำ น้ำ พระอาทิตย์ พระอาทิตย์ ไอน้ำ ไอน้ำ ก้อนเมฆ ก้อนเมฆ อันนี้แหละครับเด็กๆครับเป็นองค์ประกอบของฝนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไรพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับเด็กๆ
ครับเรามาดูวัฏจักรของน้ำกันนะครับ วัฏจักรของน้ำนะครับจะประกอบไปด้วยน้ำ พระอาทิตย์ก้อนเมฆแล้วก็ฝนนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าวัฏจักรของน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ นี่อันดับแรกนะครับต้องมีแหล่งน้ำก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำทะเล ลำคลองหรือว่าอะไรก็ตามนะครับที่เป็นน้ำนะครับพอมีน้ำแล้วนะครับ นี่ต้องมีพระอาทิตย์นะครับเด็กๆรู้อยู่แล้วนะครับว่าพระอาทิตย์เนี่ย ให้แสงสว่างแล้วก็ให้ความร้อนใช่ไหมครับพอแสงสว่างของพระอาทิตย์ส่องไปที่น้ำนะครับน้ำก็จะเกิดความร้อนนะครับ เมื่อน้ำเกิดความร้อนแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะมีไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับนี่ไอน้ำ ลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าเมื่อไอน้ำลอยขึ้นไปบนท้องฟ้านะครับ ก็จะรวมตัวกันนะครับกลายเป็นก้อนเมฆนะครับนี่ก้อนเมฆก้อนเล็กๆนะครับจากก้อนเมฆก้อนเล็กๆนะครับเมื่อได้รับไอน้ำเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ ก็จะกลายเป็นก้อนเมฆก้อนใหญ่นะครับเด็กๆก้อนใหญ่มากๆเลย นี่เห็นไหมครับบังพระอาทิตย์ไปแล้วนะครับ เมื่อก้อนเมฆก้อนใหญ่มากๆนะครับ ก็จะตกลงมากลายเป็น ฝนนั่นเองนะครับเด็กๆครับ นี่ก็คือวัฏจักรของน้ำแบบง่ายๆนะครับ เพื่อให้เด็กๆเข้าใจว่าฝนเกิดขึ้นได้อย่างไรมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราไปร้องเพลงกันเลยครับ
ลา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  ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่ ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก เลยพากันแยกแตกเป็นเม็ดฝนทิ้งตัวลงบนพื้นดิน ชุ่มช่ำใจเม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เขาโบกมือ bye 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 ให้กัน ลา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  ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา อยู่บนนั้นมันเย็นไปหน่อยเมฆเลยต้องลอยกอดกัน เมฆใหญ่ๆอ้วนอ้วนทั้งนั้นกอดกันและยิ่งอ้วนใหญ่ ท่าทางจะลอยไม่ไหวร้องบอกกันใหญ่
ให้ช่วยกันลดน้ำหนัก
เลยพากันแยกแตกเป็นเม็ดฝนทิ้งตัวลงบนพื้นดิน
ชุ่มฉ่ำใจ
เม็ดฝนพรางพรายก้อนเมฆกระจายเห็นไหม เก็โบกมือ bye bye
Bye bye
ให้กัน ปองปองปองตะลุบตุบปอง เมฆตัวพองลอยอยู่บนฟ้า ตุ๊บปองตุ๊บปองตะลุบตุ๊บปอง เมฆตัวพองลอยลงนภา ลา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  ลอยอยู่บนฟ้า
ครับสำหรับแบบฝึกหัดในอาทิตย์นี้นะครับเด็กๆเห็นไหมครับเป็นรูปก้อนเมฆใช่ไหมครับ ให้นักเรียนเขียนตามรอยประ และระบายสีก้อนเมฆให้สวยงามนะครับเด็กๆก็ นี่เลยนะครับเด็กๆก็เขียนตามรอยประนี่เห็นไหมครับเด็กๆมันเป็นรอยเหมือนฝนตกใช่ไหมครับเด็กๆก็ขีดลงมาเลยตรงๆนะครับครูวิทย์อาจจะขีดไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เด็กๆขีดตรงกว่าครูวิทย์เลยนะครับนี่ค่อยๆขีดลงมานะครับ ขีดตามรอยที่คุณครูกำหนดให้เลยนะครับ หลังจากที่เด็กๆขีดเส้นเสร็จแล้วนะครับให้เด็กๆระบายสีก้อนเมฆนะครับ นี่ระบายให้สวยๆเลยนะครับระบายให้สวยกว่าครูวิทย์เลย ค่อยๆระบายนะครับเด็ก นี่ระบายให้ทั่วๆเลยนะครับเด็กๆระบายให้สวยกว่าของครูวิทย์เลยนะครับเด็กๆครับข้างล่างนี้ด้วยนะครับเด็กๆครับระบายให้เสร็จเลยนะครับแล้วอย่าลืมส่งรูปมาให้ครูวิทย์ดูด้วยนะครับ เด็กๆสามารถชมคลิปการทดลองการเดินทางของน้ำในคลิปถัดไปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับเด็กๆครับเจอกันใหม่ครับ